สวัสดีผู้ชมนะครับกับ stevekung นะ วันนี้ก็จะมาปล่อย mod indicator util กันนะ ซึ่งเป็น mod ที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะทำเองใช้เองนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> โอเคมาก็อย่างที่เห็นเห็นนะ ตรง นี้ก็จะมี Shopping เอ พี เอส เอ็ก วาย แซด อะไรก็ว่าไปนะ ความจริงก็มี option ให้ปิดเปิดตรงนี้นะ เนี่ย ก็มันก็ไม่ค่อยจะอะไรสักเท่าไหร่นะ เนี่ยก็จะมีโชว์ชุดกงชุดเกราะนะ เป็นเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ย ถอด ก็ได้นะ เหมือนเป็นเลียนแบบ mod เลบี้มา <laughs> อ่ะโอเค ประมาณนี้นะสำหรับ mod ผมนะ ก็อ่ะไอพวก Z อะไรพวกนี้คืออะไรนะ ก็คือเป็นซอมบี้อ่ะ Z ก็คือซอมบี้ S Skeleton C Creeper เอส ดี ก็เป็น อะไรนะ Spider E Enderman W Witch แล้วถ้าลงมาต่ำกว่า layer สามสิบสองนะ ก็ จึ๊บ นี่ก็จะมีขึ้น เอส แอล ก็คือ slime นั่นเอง อ่า เดี๋ยวลงมาด้านล่างแป๊บ Hello ไม่มีใครอยู่ <laughs> slime ไม่มีนะ ไม่เป็นไร อ่ะ เอาเป็นว่า มันจะโชว์พวกม็อบอะไรต่างๆนะ ภายในระยะ สิบหก บล็อกนะ ทั้งหมดนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป อันนี้กันเลยดีกว่านะ <laughs> ไปทดสอบในมินิเกมเซิร์ฟเวอร์นะ โอเค ฝรั่งชวนพอดีนะ อ๋อ two more people เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร รอไป <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาโชว์ option ต่างๆนะ ภายในเซิร์ฟเวอร์นะ ก็คือจะมี player P ก็คือ player นะ ในที่นี้มี คนอยู่ใกล้ๆประมาณ สิบ สิบห้า สิบหก คนนี่แหละอ่ะฮะ ก็เอาไปเล่น survival game นี่ก็น่าจะรอดอยู่มั้ง <laughs> skill ล้วนๆ อันนี้อ่ะโอเค เดี๋ยว unnick แป๊บ nick reset แล้วก็ แหมได้ command มาจากอันนี้ แล้วก็ย้ายไปยังห้องไหนดี ไปห้องนี้แล้วกัน อ่ะ ห้องที่ไม่มีคน คิดว่านะ แล้วเขาก็จะไม่เห็นเรา <laughs> โอเค ตอนนี้ ping ผมอยู่ประมาณ สามร้อย <laughs> โคตรเยอะ สองร้อย โอเค สองร้อยเก้าสิบเอ็ด